ก่อนรับชมอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็พบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง Full Mag นะครับ นะที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับไม่ใช่ว่าผม ไปทำอะไรกับปืนอีกนะครับ ก็ เจ้า ซี แซด กระบอกเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ หยอดน้ำมันหล่อลื่นนะครับ ตรงไหนที่ควรหยอดตรงไหนที่ไม่ควรหยอดนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่รู้แล้วนะฮะก็ไม่เป็นไรถือว่าทบทวนกันไปนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะครับ ก็ ก็เอาไปประยุกต์ใช้นะครับ แล้วก็ อาจจะนำไป สิ่งที่ผมรู้บ้างนะเพื่อนๆอาจจะไม่รู้ก็เอาไปนำประยุกต์ใช้นะครับ แล้วก็บางส่วน ถ้าเกิดมีข้อมูลอะไรแปลกใหม่ก็ได้โปรดคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ก็หลังจากที่เราล้างทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ ปืนกระบอกนี้นะครับ ก็ทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะต้องหยอดน้ำมันตรงไหนบ้างนะครับ สำหรับปืน cz 75 นะครับ แล้วก็ ปืน cz 75 ทั่วๆไปนะครับเพื่อนๆครับ ขั้นตอนแรกนะครับสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับก็คือนี่นะฮะ cotton bud นะครับสองน้ำมันนะครับน้ำมันหล่อลื่นทั่วไปนะครับเพื่อนๆครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะใส่ ลำกล้องนะครับ กับสไลด์เข้าไปก่อนนะครับ แต่ลำกล้องนะครับ ต้องหยอดน้ำมันนะครับ ก็จะหยอดน้ำมันนะครับ หยดเดียวครับไม่มากครับอย่างนี้เพื่อนๆครับ หยดเดียวนะครับ ก็ตรงนี้ครับ นะครับ สัน สันปลดกรอนนะครับ แล้วก็ บริเวณตรงกลางลำกล้องนะครับ กลางลำกล้องนะครับ เพราะว่าสไลด์ถอยมานะครับ ไม่ต้องไปหยอดด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะทำให้แบบว่าเปียกซองต่างหากนะครับ แล้วก็กักฝุ่นด้วยนะครับ แล้วก็นี่ครับ ผมใช้คำว่าห่วงรังไข่หรือว่าห่วงรูปถั่วนะครับ นี่นะครับ หยดเดียวนะครับ ดำเลยเป็นไงฮะ นี่หลังจากล้างมานะครับเนี่ยฮะเพื่อนๆครับ ใส่ลำใส่ลำกล้องเข้าไปที่สไลด์ก่อนครับ เอ่อช่องเข็มแทงชนวนนะครับเพื่อนๆครับ บริเวณนี้นะครับ ไม่ต้องหยอดน้ำมันนะครับ เพราะว่าต้องมันเจ้าน้ำมันจะเข้าไป เอ่อเข้าไปในช่องอุโมงค์เข็มแทงชนวนนะครับ แล้วก็จะมีสปริงนะฮะแล้วก็มี เมื่อทำการยิงนะครับ ก็จะมีเขม่าเข้าไปอยู่ในช่องเข็มแทงชนวนนะครับ จะทำให้เกิดความฝืดนะครับ นะครับ ไม่จะต้องหยอดไม่ต้องหยอดนะครับ เพียงแค่ใช้สเปรย์เนี่ยผสมฉีดล้างพอแล้วนะครับนะเมื่อใส่น้ำมันแล้วนะครับ ก็ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บโครงปืนก่อนนะครับ อันดับต่อมานะครับก็คือ เจ้า ไกด์รอดนะครับ กับสปริง recoil นะครับ เอาส่วนที่ฝืดนะครับส่วนที่ฝืดเข้านะครับ นะฮะ เหมือนเดิมครับเช่นเช่นเดียวกันครับน้ำมันหนึ่งหยดเท่านั้นพอนะครับ ผมจะใส่น้ำมันนะครับ หนึ่งหยดนะครับ ไม่ต้องชุ่มไปด้วยน้ำมันเลยนะครับเจ้าเจ้าตัวสปริง guide rod ตัวนี้ครับบางคนใส่ ชุ่มเลยนะครับก็ มากไปก็ไม่ดีนะครับสิ่งของพวกนี้นะครับให้มีบ้างนะครับแต่ไม่ไม่ไม่ควรจะไม่ให้มีเลยก็ไม่ได้นะครับ มีบ้างนะครับ เพื่อให้ เกิดความหล่อลื่นนะฮะ แล้วก็ใส่สปริง guide rod กับ recoil spring เอ่อสปริง guide rod กับ guide rod เข้าไปนะใส่กับที่ แค่นี้นะฮะส่วน เจ้า คันล็อกสไลด์นะครับก็ ไม่จำเป็นต้องใส่น้ำมันนะครับ เพราะว่าเราใส่ น้ำมันไปที่ห่วงรังไข่นะครับ ส่วนแมกกาซีนนะครับหลังจากที่เพื่อนๆล้างนะครับทำความสะอาดแล้วนะครับก็ เช็ดให้แห้งครับไม่ต้องใส่น้ำมันนะครับเพราะว่าเจ้าน้ำมันจะอยู่ในสปริงจะอยู่ในผนังของแมกกาซีนนะครับเมื่อน้ำมันนะฮะ ซึมเข้าไปในจอกแก๊ปนะครับก็ อาจจะทำให้กระสุนของเพื่อนๆด้านได้นะครับก็ผมแนะนำว่าไม่ต้องใส่น้ำมันนะครับ ล้างแล้วก็เช็ดให้แห้งพอนะครับล้างด้วยน้ำมันอเนกประสงค์ทั่วไปนะครับ แมกกาซีนนี่ผ่านนะครับ อันดับต่อมาครับก็คือเจ้าโครงปืนนะครับ โครงปืนตรงนี้นะฮะเราจะใส่น้ำมันจุดตรงไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวอันดับบนมาที่สไลด์ก่อนนะครับสไลด์นะครับก็จะมีรางสไลด์นะครับผมจะใส่ข้างละหนึ่งหยดเท่านั้นนะครับเพื่อนๆครับใส่มากไปก็จะทำให้ เวลาทำงานยิงนะครับ ปืนก็จะสลัดน้ำมันนะครับ นะครับ หนึ่งหยดพอนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ หนึ่งหยดพอนะครับ หนึ่งหยดพอนะครับ เอาไว้ก่อนนะครับ ตรงบริเวณ ตรงนี้นะฮะสมอล็อกเข็มไม่ต้องใส่นะครับเพราะว่าน้ำมันจะทำ จะทำให้เอ่อสมอล็อกเข็มฝืดนะครับฝืดนะครับเมื่อทำการยิงก็จะมี เอ่อเนี่ยจะมีสปริงอยู่ในสมอล็อกเข็มนะครับ ก็จะทำให้เอ่อมีเขม่าในในห้องเข็มนั่งชนวนนะครับก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับเพื่อนๆครับ อันดับต่อมานะครับคือเจ้าโครงปืนนะครับโครงปืนก็เช่นเดียวกันครับเพราะว่า โครงปืนก็ต้องมีน้ำมันหล่อลื่นเช่นเดียวกันครับแต่ผมจะใส่ตรงจุดที่ มีจุดหมุนนะครับแล้วก็สปริงเป็นบางชิ้นส่วนนั่นเองนะครับจุดแรกนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ แค่หยดเดียวครับจุดหมุนแค่หยดเดียวครับ ก็คือบริเวณนกสับนะครับนกสับกับเสียนะครับ อันดับที่สองนะครับ สังเกตดูนะเพื่อนๆครับ จังหวะที่เราปลด safe นะครับ แค่จุดหมุนนะครับ จุดเดียวนะครับ แล้วก็อันดับที่สามนะครับ บริเวณสปริงคืนไกนะครับ เจ้าสปริงคืนไกนี้ก็จะหักได้นะฮะหักได้บ่อยนะครับสำหรับปืนตระกูล ซี แซด นะครับ ผมก็จะใส่น้ำมันนะครับ เพราะว่าให้สปริงได้มีน้ำมันบ้างนะครับหยดเดียวนะครับ เท่านั้นก็เป็น อันว่าเสร็จสิ้นนะครับ ทีนี้เข้าสู่กระบวนการประกอบนะครับเพื่อนๆครับ ดูแลรักษาง่ายครับเพื่อนๆครับปืนตระกูล ซี แซด นะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับเพื่อนๆครับ เสร็จสิ้นนะครับเพื่อนๆครับ ก็เช็ดน้ำมันส่วนที่เปื้อนออกมานะครับเพื่อนๆ เท่านี้ก็ถือว่าเป็นการดูแล อาวุธนะฮะของเพื่อนๆนะครับปืนอาวุธปืนของเพื่อนๆนะครับ หรือเพื่อนๆที่เป็นเจ้าหน้าที่นะครับ ต้องใช้อาวุธ ในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ก็ จะได้ เชื่อมั่นในปืนของตัวเองนะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนครับ เท่านี้ก็ ลื่นเลยขึ้นมาแล้วครับ ผมสังเกตดูได้นะครับ ว่าผมจากที่แรกไม่ได้ใส่น้ำมันนะครับ ลื่นเลยครับเพื่อนครับ เสร็จสิ้นครับผม นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ปืนก็ จะทำงานได้อย่างสมบูรณ์นะครับเพื่อนๆครับ ไม่มีติดขัดหรือมี เอ่อ ไม่มีติดขัดหรือมีข้อบกพร่องให้เห็นนะครับ แล้วก็ สิ่งที่จะขาดไม่ได้นะครับ ก็คือ ในลำกล้องนะครับเพื่อนๆครับ ในลำกล้องนะครับ จะไม่ให้มีน้ำมันเลยนะครับเพื่อนๆครับเราจะไม่ใส่น้ำมันหล่อลื่นเข้าไปในร่องเกลียวลำกล้องเลยนะครับ เพราะว่าจะเกิด เมื่อปืนทำการยิงนะครับ ก็จะเกิดแรงดันจำนวนมหาศาลในลำกล้องนะครับ ก็จะทำให้ลำกล้องเพื่อนๆบวมได้นะครับ เพราะว่ามันเกิด แรงหนืดนะครับ แรงหนืดภายในลำกล้องนะครับ กระสุนที่ผ่านออกไปจากลำกล้องก็จะเกิดแรงหนืด แล้วก็อาจจะทำให้ผนังลำกล้องของเพื่อนๆขยายได้ หรือลำกล้องบวมนะครับเพื่อนๆครับ ถ้าลำกล้องบวมแล้วก็เสร็จเลยนะครับ ปืนบ้านเรานะครับ ท่านเองนะครับเพื่อนๆครับ สำหรับทริคเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็เพื่อนๆถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ ชอบกดไลค์นะครับ ใช่กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อนๆครับ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆครับ ส่วนคลิปหน้าจะมีอะไรมานำเสนอต่อก็ เดี๋ยวเรา ต้อง มาคอยดูกันนะครับเพื่อนๆครับ ส่วนคลิปนี้ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ